เอาระเบิดให้ผู้หญิงก่อน
จ้า เอาไปติดตามมา
เหนื่อย เหนื่อย
ต้องกระสบายอยู่ดิกิ้ง ออกไปเลยก็ได้หามาจ้ะ
สวยนะ
แม่เอาตำไทยด้วยได้ไหม
ได้เบิดจ้า
ไม่เอาเค็มนะคะ
บ่เอาเค็มแมันบ่ต้องใส่น้ำปลาเนาะ
ปากที่มาอยู่
จ้า
น้ำปลา15หยด
ถ้าน้ำปลาเมื่อนั้นถ้าน้ำปลาสามปลานะมันได้แต่น้ำปลาทิพรสมันไม่ได้
มันหัวสั่นเหรอแม่
น้ำปลาทิพรสมันเค็มเด้อลูก
แต่ได้ยินว่าเค็มๆมันหมักเค็มๆมาสั่น
เออ
หัวสั่น
น้ำปลาสามปลามาแล้วมื้อนี้
เอาเปรี้ยวหวานค่ะ
จ้าเปรี้ยวหวานมันเค็มค่ะ
เก๋เขาขายโอเลี้ยงน้องชมพู่มาได้ไหน
เอา
เดี๋ยวกันนะ อิหยัง
แกะบะฮง
เบิดนะคะ เอาบักทั่วแม่ยาจะกันในดูจะสองสามหน่วยบักทั่วหยากยาว เออ เป็นตะกั่วเนี้ยกินดิเนาะจริง
ไม่แต่มันสวยนะพริ้วมากเวลาสะบัดขาสะบัดแข้งอ่ะ
เออ
ฮะ นี่ไงอยู่
ถ้าเราใน TikTok เดี๋ยวคนต้องเห็นเยอะเลย เจ้าแม่แฟชั่น
เผ็ดเป็นปะลูก
ไม่เผ็ดค่ะพอดี
เอาแสบหีเลยแม่
เออแสบแตดเลยเนาะ
ตำไทยไม่เผ็ดนะคะตำไทยเอาสอง
หาความทรมานไม่ให้กูอีกแล้ว มันทรมานอยู่นะเก่ง โอ้มันเหยียบกันน่ะ
แม่ก็อย่าเหยียบสิ
เออสนุก
เออนั่นแหละ
ทำไมอยากให้มันเหยียบ ขัดยุใกล้ๆกันมันก็เหยียบตัวนั้นมันวังไว้เนาะ มันกลัวเนาะกินดู
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
มีข้าวผัดไหม
มีโต๊ะต้นมีข้าวผัดหนึ่งแล้วก็สุกี้สอง แล้วก็โต๊ะหก
ตัวไหน ตัวอีต้นนะ
มีข้าวผัด
ไม่ใช่นะเห็ดข้าวผัด
ข้าวผัดทะเลโต๊ะ โต๊ะต้นข้าวผัดทะเล
โต๊ะต้นข้าวผัดทะเลทำเลยแม่จะไปทำซุกี้
เห็นดีดิ
ฝ่าวย้ำอยู่ด้วยจ้า จันเธอหาผักไปให้โต๊ะม้าหินอ่อนก๋วยเตี๋ยวหรือยัง
ได้แล้ว
เอ้า ถุงอันนั้นบ่มีติโอ้ถุงหูหิวนะว่ามันว่าเอาถุงอันห่อน ถุงหูหิวคือมีอยู่สิเนี่ย ทะเลก็ใส่หมดนั่นแหละมันเนี่ยนะใส่หมูใส่ไข่ใส่อย่าง มันจังมัน แต่เรามีเครื่องทะเลเฉยๆ แต่เรา เอาควนไฟแล้วแบบที่นี่ ควนไฟแล้ว
เอามีอันนี้อยู่แม่
อย่าไปเสียรูปอย่าไปเสียรูป รูปน่ะมันเห็นไปแต่พอสอใดมันก็ลบออกบ่ได้มันแล้วมันติดน่ะมันติดเป็นสติกเกอร์ให้มันสวยงามเฉยๆ คันเห็นมันก็เห็นน้ำขวดน้ำตั้งโทโลอยู่ตัวหญิง เออ รู้เลี้ยงได้ลูก ถ้าจะเห็นน้ำตั้งโพโลอยู่ตัวเม
ได้เร็วๆนะน้ำได้ใหญ่
จ้าเสร็จแล้วจ้า ตัวนี้แล้วก็มาจัดผักด้วยนะจ้าจานรองได้หรือยัง บัดนี้ซุป